คือสองงวดมาน่ะ
อืม
ถือสองตัวลางมา
อืม
ซองละแสนนี่
ครับ
เนาะ60ก็ออกลางเนาะ
ครับ
42ก็ออกลาง
อืม
ก็เลยมั่นใจ
มันเป็นแต่ลงทุนเด้มันเป็นแต่ลงทุนเด้หวยเขามันมาเม็ดเดียวไหม
โอ้ครับ
โอ้ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับจาก พ่อดาบเซียนระยองเด้อ
โอ
โอ้้
พ่อดาบเซียนระยอง
ได้ยิน โอ้ได้ยินแต่
นั่งอยู่สวนทุเรียนนี่ล่ะโอ้ย้หา
โอ ได้ยินแต่ชื่อบัดนี้เพิ่งเห็น
ทีมงาน คิดฮอดจะดอกหลายปีเลยบ่ได้โทรหากัน
โอ้ครับผมครับผม
โอ้ครับผม
ขอบคุณหลายๆที่คิดฮอด เนาะลูกหลานทางช่อง YouTube
ครับผม
ครับเบอร์โทร มันหลายเบอร์มันจำไม่ได้
ถ้า
อืม
บางครั้งก็บ่ได้รับพ่อ
ครับ
เอาเป็นจังไดเป็นจังไดที่ว่าฮือฮ่าถืออีหยังก่อน
มัน เอามา
ถือจักใบก็ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ถือ25 ใบ
25 ใบ บ่พ่อ
ครับรางวัลที่สอง
รางวัลที่สอง
โอ้โห
25 ใบ
4 491146
ป้าดโถไปซื้อตั้งไหนที่ยังถือคักถือเนี่ยแต่พ่อ
เอาซองละแสนมา
ฮึ
6 ปีบางหันเดีย
โอ้
ซองละแสน
ซองละแสนจากเมียคุณนายเขา
ออกมาวัดอันนี้วะจ้ะ
ครับผม
เอามาแบ่งปันให้เอามาจากภาคใต้พุ่นนี่
ครับผม
โอ้เลขซองละแสน
เอามาจากภาคใต้เอามาสองงวดงวดแรกมา60งวดที่สองมา442มันก็ถือตลอดเนาะ
ขออนุญาตครับ
มันใจเนาะ
อืม
โอ้มั่นใจ
ซื้อ ลอตเตอรี่เบิด
หลายคนช่วยกัน
4 ล้านนึง
ครับผม
โอ้เป็น เอาถือมาจากงวดแล้วก็พ่อ
อีกมาสองงวดพึ่งมันเพิ่งหลุดงวดบางงาน
โอ้ถือมาสองงวดแล้ว
มันหลุดงวดเดียวมันหลุดงวดนี่มันสิบ่เข้าว่างวดนี่ซั่นดอก
โอ้
พ่องวดแรกเพิ่นให้มาตัวใดซองละแสนนี่
60
ให้60ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว ย้ำบอกว่า เพิ่นบ่บอกว่าบนเด้อแต่ว่าถือตารางอย่างเดียว
อืม
มันเข้าตารางอย่างเดียวนะแต่ว่างวดบางงวดที่ล่าสุดมันบ่เข้าแต่ว่า
อ่า
ไปดัน กันซื้อ อันบ่ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้หรอกรางวัลที่สองของเขาน่ะ
โอ้งวดแรกให้60เข้าตรงๆนะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
งวดที่สองให้ตัวใดพ่อ
42
ให้42ออก 42 ล่าง
โอ้โอ้โหตรงๆเลยอีก
งวดบางงานให้64ให้วิ่ง4มันพันแล่นขึ้นบนตัวเลข4นั่นน่ะแต่เลขวิ่ง้เขาบ่เคยขาดเด้อเลขวิ่งเขาถือตลอด
โอ
ครับผม
โอ้
เลขวิ่งเขาเข้าตลอดเลย
อืม
เพราะว่าบนล่าง
เป็นต้นเหตุที่ว่าซองละแสน เนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็มั่นใจเนาะจนกวดซื้อ3จังหวัดเลยแหละ
ป๊า
ว้าโธ่
ลอตเตอรี่
ดโถ่
ไปขวดเสื้อตั้งสามจังหวัด
กันบ่ถือกันเป็นลมอยู่แล้ว
อืม
งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สาม
ครับ
ให้วิ่งซีเนาะพ่อเนาะ
ให้วิ่งซีถือ รางวัลที่สอง
พ่อเริ่มไปคว้านซื้อ
สี่
สามจังหวัดเลย
สามจังหวัด
สามจังหวัดซื้อทั้ง15สุดละ15สุดละ20สุดละ
เออ
25สุดละ30
โอ
เออ้
ซื้อทั้งบ่เอาได้ใบน้อยบ่เอา
โอ
โอ้้
คือสองงวดมาน่ะ
อืม
ถือสองตัวรางมา
อืม
ซองละแสนนี่
ครับ
เนาะ60ก็ออกรางเนาะ
ครับอืม
42ก็ออกราง
อืม
ก็เลยมั่นใจ
มันเป็นแต่ลงทุนเด้มันเป็นแต่ลงทุนเด้หวยเขามันมาเม็ดเดียวไหม
โอ้ครับผม
โอ้ ปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
อืม โอ้ย
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้64ว่าติพ่อ
FC เลย
แม่น
พ่อเลยไปกวาดซื้อสามจังหวัดเลย
งวดนี้สิไปพุ่นแล้วงวดนี้สิไปจังหวัดเลยงวดนี้
โอ้ไปมองมันเลย
โอ้
ไปมองมันเลยแต่ว่า เอาเงินล้านไปให้อัน เจ้าของไงอีปัวอยู่อันจังหวัดระยองแล้ว
โอ
โอ้
้ อืม
คิดว่าสิเข้างวดนี่
จบ
พ่อไปหาซื้อ64แม่นบ่บาดนี้ก็ได้รางวัลที่สองนี่แม่นบ่
คิดว่าสิเข้า 491146
โอ้มัน146
146ลงท้ายด้วย146
โอ้โทษโทษผู้ใดซื้อลอตเตอรี่นี่มีโอกาสถึงรางวัลที่สองคือพ่อหลายขนาดตัวนี้
ห้วย
25ใบไว้ที่พอ
25ใบแล้ว
ว้าจักแสนละพี่น้องเอ้ยบาทนี่
บวกลบคูณหารเนี่ย ได้5 ล้านได้กำไรล้านหนึงยังวะ
25 แสนเป็นเท่าไหร่ขนาด
ปาด
ได้กำไรล้านหนึ่งบัดมาถือก็ถือต้นหนา428อีกได้200,000
โอ้ โอ้เบ็ดเสร็จนี่ได้หลายไปได้พอ
ครับ
รางวัลที่สองนี่ได้หลายไปได้25ใบนี่
ฮะ 5 ล้าน
5 ล้านเลยบ่
5 ล้านเลย
แม่นใบละ200,000เด้
โอ
โอ้
บ่เคยถือจักเทียพี่น้อง
้อืม 25 2 เป็นห้าแม่นละอีก
ก็บ่ ก็บ่เคยถือจักเทื่อแล้วมันไปดันถือจังไดเนาะมันลูกฟุกซื่อละ
5ล้าน โอ
โอ้
ครั้บผมอืม
คนมีดวงเนาะพอเนาะ
อืม
ก็ โอ้บ่ถือจังไดเนาะลอตเตอรี่เต็มทุกปุ๋ยเนาะ
โอ้ยบาดนี้เท้าหาเบอร์โทรกันติพอก็เลยคิดฮอดกันเตี้ย
เออ นั่งอยู่สวนทุเรียนไว้ รุ่นเก่าๆเคย ร่วมงานนำกันก็
โอ
ไปบอกบุญ้กับเจ้ากันนะหาแล้วบาดโคตรหาให้ลุงน้อง
โอ้ครับผมอืม
เอา
หาอ่านมหาเฮงไงฝ่ายพ่อในสู
อืม
ครับอืม
เขาเลยเบิ่งเอาผมเบิ่งซ่องมหาเฮงอยู่พ่อ
อืม
โอ้ครับอืม
เอางวดนี้
เอาเบอร์โทรมาด้วยว่าบอก
มีของแถมพร้อมพ่อสวัยก็อยู่น้ำกันเลยเมื่องวดนี้
อืม
ครับเอาไปแบ่ง
แบ่งปัน FC ทุกคน
บุญเด้อ
อืมครับผม
แบ่งบุญแบ่งบุญแบ่งแนวทางให้
ครับ
อืม
อืม
มักก็ซื้อบ่มักก็ให้ผ่าน
ครับผมแมนครับผม
ของ
สาธุ
ซองละแสน
หมู่นี่มันไผบ่ฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใด
แม่นครับผม
เออ แมนครับ
แต่ว่าของจริงเอามากินซองละแสนคันมันถือกระจายเขาคือกัน
อืมครับผมอืม
โอ้
มัน
ของแท้ของแท้
สายเมียตำรวจนะ
โอ
อืม้ครับผมอืม
มันสายลูกน้องเขา
อืม
มาจากปากใต้หมดละเขาคือ
ครับผม
อืม
นายเขา
อืม
เอาพี่น้อง
แต่เขาบ่ย่านดอกกันเงินซ้ำนี่
โอ
โอ้ครับผม
้
พอมันเข้าให้เขามันบ่มีปัญหาหรอก
แมนครับแมนครับ
งวดนี้ได้
บางหันกัน
อืม
บางหันกันแม่น พวกกัน ซื้อวิ่งกัน ได้ละได้ฟรีเลยละเงินบ่ได้ไปจ่ายเขาแล้ว
โอ
โอ้ครับผมอืม
้ ออก 04เนาะ
อืมออก 04 ตัวเดียววิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่ง 4วิ่ง 4
อืม
เอางวดนี้พ่อได้มาไปสิมาแบ่งปัน FC ทางช่องนี่
ได้มาแล้วว่าไปขึ้นเงิน
ฮะ
ไปขึ้นเงินพอดีลูกน้องมันเป่านกหวีดจราจรอยู่
โอ้
เออ
มันเห็นป้ายทะเบียนพ่อแล้วมันบอลมัน พวกมือใส่
อืม
โอ้
มันว่าพ่อมาหยัง ตัดทุเรียนผมเอาเงินมาเข้าธนาคาร
ป้า
บ่แล้วก็เงิน
<laughs>
ดโธ่พี่น้องเอ้ย
ถือเลขซองละแสนแล้วแบบ
ฟาด
ครับ
เอ้า
โทษ
อืม
ซองละแสนจังไงมันบ่เข้าเนี่ยมันบ่เข้าจังไงได้
อืม
ตั้ง25ใบพุ่นว่ะ
โอ
เออ้
ดวงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเข้าตัวไหนมันเข้าตัวไหนล่ะคุณพ่อ ก็นี่เด้491164นี่แหละว่ะ
อืมครับผม อืม
เอาพี่น้อง
มันไปเข่ารางวัลที่สองเนาะพ่อเนาะ
เอารางวัลที่สองไงแล้วมันหารางวัลหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
งวดนี้สิบ่บุกกอดหมองต้นต่อของรางวัลเลยลอตเตอรี่เลย
โอ้ครับผมอืม
กะขึ้นเคียงไปลงขอนแก่นพุ่นละ
โอ
โอ้โธ
้
อืม
เอา
มันจังสีได้สุดใหญ่ได้สุดคักๆเอาสุดละ
ครับอืม
มันมีอยู่ว่าลอตเตอรี่สุดละ100ใบมันมีอยู่ว่ะ
โอ
โอ้มันมีบ่ตีมันมีบ่สิ
้ย
เอ
เอาเมานี่ตี
อมันมีอยู่ว่าถามมันนั่น
โอ้คันมีก็สิเอาเลยเป็นบ่พ่อ
แต่มันบ่เข้าเรียก เกิดมันตามรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจังได๋
เออ
มันบ่อีหยังก็บ่แน่บ่นอนเนี่ยล่ะ
อืม ครับโอกาสมีเนาะครับเนาะอืม
ครับผม
นะ
อืม
เป็นจังไดพ่อซองละแสนนี่
ก็
ออกมานี่ แห่งว่า
2 งวดติดแล้ว
สองงวดติด
ครับผม2งวดติดแล้ว
เพิ่งมาหลุดงวดนี้ล่ะนี่คือ
อืม
คันมันดันนี่คืองวดที่4เด้อ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
แม่น
ครับ
ที่ผ่านมามันหลุดแต่มันก็บ่หลุดแบบ ปัดตูดได้แต่ว่ามันก็เข้าบนอยู่เด็กวิ่งใช่ไหม
ครับผม
ก็ถือว่าเลขเขาเข้าอยู่นะแต่ว่ามันบ่นี่
มันบ่กลับเนาะพ่อเนาะ
มันบ่จะนะขานมันจะนี่ห่วยสิได้ถึงรางวัลที่สองที่ถือถึง
อ่า
เลขสองตัวพร้อมของไว้ลองเบิ่งมันหยัง
อ่า รางวัลเลขสองตัวท้ายพร้อมเตี้ย
เรียกลอตเตอ้รี่เต็มนึงปุ๋ยเนาะ
โอ พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหอบมาเป็นกระสอบเลย เนาะ
ว่าอยากแบ่งปันน้ำไปแล้วอยากแบ่ง
โอ
ครับผมอืม
ปัน้นี่แหละ
อืม
ก็อยากแบ่งปันให้น้ำค้ามีโชคลาภเนาะพ่อเนาะ
เออการ สวบมันบ่เข้าไผไผบอกแง่ม่วน
เออ เฮาแบ่งบุญไปน้ำเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ถ้าได้เงินซื้อปอกซื้อปุ๋ยว่าซั่นแหล้ว
ครับผม
อ่า <laughs> ครับ
ลงให้ลงหน้าเนาะ
เอา
อ่า
เอาได้เวลาแล้วบ่
ครับผมได้เลยพ่อ
ครับผม
ทางเดียวเด้อให้กลับน้ำ
ครับผม
ให้วิ่ง3
วิ่งสาม
ครับผม
จดก็บ่
ครับผม
03เด้อ
03
หางเดียวนี่ล่ะให้กลับน้ำ
โอ้ครับผม03หางเดียวให้กลับด้วย
เลขเขาเจ้า ดีๆเขาเจ้าออกแต่เลขล่างเด้อ
โอ
อ้ืม
ครับผม
แต่ส่วนเลขวิ่งนั่นสามารถขึ้นบนได้
อืม
ตัวเน้นๆนี่ก็03นั่นพ่อเนาะ
แม่นแต่ย้ำให้กลับน้ำ
ครับให้กลับน้ำครับ FC ครับผม
ส่วนผมกลับเสมอกันเลยแหละผมบ่ได้คิดมังเลขหางเดียวเนาะ
เน้นล่างนะพ่อเนาะ
เน้นล่างเน้นล่าง
ครับผม
จะขึ้นบน ก็แล้วแต่อีพ่อแม่สิสู่ทุกคนนั่นล่ะ
อ่า
ครับ
แล้วแต่สิพิจารณาเอาพี่น้องเรียกหางเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
เลขหางเดียวเม็ดเดียวซ้ำ
อืม อ่า
แล้วก็ บ่แพงเงินแค่แสนขอมันถือ
ครับผม
เพราะไงลาบเสี้ยนย่องใจเอง
อืม โอ
ครับผม้
เหลืออยู่หางวดเด้อ
หืม
โอ้ เพิ่นสิให้จักงวดพ่อ
เบ้ากันนะว่าเก้างวด
โอ
โอ้้ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะพ่อเนาะ
คิดว่าบ่ทันแค่ว่ามันบ่ทันได้สายนะ
โอ้แมนแมนแมน
ครับผม อืม
มันบ่ได้บั้นปลายว่า
อืม
งวดที่เก้างวดที่เจ็ดเด้อ
เออ
มันหัวจะเริ่มแรกนะ
ครับผม
อืม เพิ่งสามงวดเนาะพ่อเนาะ
ครับเพิ่งสามงวด
อืมผ่านมาแล้วสองงวด
อืม
โอ้
ผ่านมาแล้ว
โอ้ผ่านมาแล้วสามงวด
สามงวด
อ่า
ครับผม
นี่คืองวดที่สี่
ครับงวดที่สี่
เขาการันตีคือกันเพราะว่า พวก สายอันคุณนายเขาหาแต่แบบนี้แหละเพราะว่าเขารวยทั้งนี้
ครับผมอืม
ครับผม อ่าถ้าใครอยากวิ่งก็คือวิ่งสามเนาะพ่อเนาะทั้งหมุนทั้งล่าง
ครับ ครับผม บางหันมันก็แล่นขึ้นบนนี่แหละบางหันเลขวิ่งเขาเจ้า
ครับผม
อืม
ที่ผ่านมาเขาเลขวิ่งพร้อมเขาถึง
อืม
เลขสองตัวพร้อมที่ผ่านมาน่ะ
อืม ครับผม อืม
มันสายเมียตำรวจเขา
มีตัวเดียวว่ามีเพิ่มเติมแม่นบ่พ่อชุดนี้มีคือชุดเดียวเท่านั้น
มีซ้ำนี่แหละแล้วก็บ่แปรเปลี่ยนซ้ำ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ปาดโทษพี่น้อง
บ่ มีโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายยังไงซองละแสนเนาะ
เออ
โอ้
<laughs>
ว่าเราจะ
ไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ
อืม
คือออกนั่นแหละแต่ว่า
อืม
เอาเงินล้านไปมัดจำเขาไปเรียบร้อยแล้วให้เขาไปหาให้
โอ้เอาเงินล้านไปมัดจำไว้แล้วนะครับ
โอ้
FC ครับผม
ปาดโทษ
แต่ก็ยังเสียวอีกอยู่
เม็ดเดียว ครับ
พ่ออยู่ไสก็สิ
เออ
จัดเลย
บ่คิดว่าเลขดับเลข นี่นะบ่ได้คิดว่าดับบ่ดับเลขเอาอย่างเดียวน่ะ
ครับผม
อืม
มันบ่มีไผเลยว่ากล้าปานนั้นมันเลข ซองละแสนเนาะบ่เคยเจอเที่ยเด้
ครับ
อ
อืมื
ม
ลูกน้องเขามากินสวนทุเรียนน้ำเขาเว้าว่ามันเป็นตะ ปวด
อืม
ใส่ตัว
เออ
เป็นตยมใส่คักแต่เตี้ย
หยุมเลยแหละหยุมเอางานหยุมสี่ล้านแล้วเนาะ
ปาดโทษพี่น้อง
โอ้ ครับ
อืม
เขาได้จน
อืม
ซื้อที่ซื้อทางจน บ่มื่นหูมื่นตาทีเนาะ
โอ
อ้ืม
ได้เงินซื้อที่จนบ่มื่นหูมื่นตา
อืม อืมซื้อ
สามจังหวัดดิพ่อสิไปกวดเอาเบิดแม่นบ่
แม่นครับ
มื้อนี่สิลงมาฮอดจังหวัดเลย
โอ้ ไปพูดแล้วมองไงเลยนะ
มองง่ายเลย
ครับผม ผู้ใดเอามาปุ๊บก็สิกวนเอาเบิดเลยว่าซะ
เอาหวยสุดอย่างเดียวนะหวยสุดใหญ่เลยแหละ
อื
โอ้หวยใบ
ม
มันมีบ่
เดียวบ่เอาบ่พ่อ
หมามันมีว่าสุดละร้อยสุดละร้อยซะเนาะ
โอ้ยมันก็จักแล้วล่ะพ่อบ่ฮู้จักเด้อบัดนี้
สิบใบอะไรเงี้ย
เอาหวยใบนี้ที่เอาไว้ให้กับอันผู้มีทุนหน่อยมันบ่พ่อ
เออ
แม่นบ่เอาหวยใบ
เขาครับ FC ครับผมืเอาสุดใหญ่เลยครับ
อ ม
ถือว่าก็บ่รวยนะ
ครับผม
ใครที่เห็นคลิปนี้
ครับผม
อ่า
ฝ้าไปหาซื้อ
ก็ เฝ้าไปหาเฝ้าไปเมาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝ้าไปเมาเลยครับเพราะว่ามีโตเดียวเม็ดเดียว
อ่า
แล้วก็เน้นล่างอย่างเดียวครับพี่ครับผม
เน้นล่างด้วยเขาเจ้าเคยได้ดิพี่น้อง
โอ้ยงวดที่แล้วนี่มันเอาหลายแท้ละ3003ก็ได้
อืม เขาเจ้าเคยได้
งวดนี้สิมาเตะดัก
ถือ
เลขคันมันออกปุ๊บ เขาสิส่งต่องวดเลยบ่ได้รอเลยเด้
ครับผมโอ้
บ่ได้รอว่าวันที่นั้นวันที่นี้นะ
อืม
ครับผม
คือเฝ้าปล่อยเฝ้าหาเลยแมันบ่พ่อ
ครับ
อืม
คือเขามีสาย
อืม
เขาสิมีสายเขาสิเฝ้าจองลอตเตอรี่ไว้ล้วนๆเล้ย
โอ พี่น้อง
ครับผม
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใด เข้ามาชมคลิปแล้วก็
อืม
ฟ้าวไปหาเด้อครับเด้อ
เอา
เบิดก่อนแท้ๆเด้อคันบ่ไปหาเอาไว้นี่ครับพี่ครับผม
อืม อืม
แต่คุณพ่อยังสิลงมาเอาอยู่เพิ่งเลยเลยเนาะ
อืม
นี่มาเอามองมันเลยว่าสันว่า มีเท่าไหรเอาเบิด
อืม
เพราะว่า
บอกบุญเด้อบอกบุญบอกบุญแนวทาง
ครับผม บอกปุ่นเป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะ
เอา
FC ครับบ่ได้ให้งมง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ครับผม
บ่ได้โฆษณาชวนเชื่อขึ้นอยู่กับความมักความชอบขึ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
เอา
ขึ้นกับโชคขึ้นกับผู้ได้โชคดอกแม่มือนี่
ครับผม
นะ
ครับผม
เอาสุดท้ายก็ขอบคุณคุณพ่อเซียนระยองนะพ่อเนาะ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องพ่อเซียนระยองบ่ได้พ่อกันหลายปีเพิ่นว่า
ครับ
นำหาทีมงาน
ครับ
เพิ่นได้คักแล้ว เนาะเพิ่นเลยอยาก
เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันให้
แบ่งปัน
ครับผม
โตเดียวเม็ดเดียว
ครับ
เน้นล่างซองละแสนพี่น้อง
ครับผม
อ้าว เฝ้าจัดให้ไว้ครับ
ครับผมโศกหมานลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
สุกๆมันๆครับ